มาทุกท่านสับกันลงสับกันขึ้นนะฮะสวัสดีครับนะครับผม
ครับผม
ไปเอาไม้ฝาก่อนมาตัดก่อน
ครับผม จัดไป
เหลืออีกหนึ่งแผ่นสุดท้าย
ใช้นั่งร้านไหมไม่ต้อง
มันใช่ไหม
ต้องได้
เหลือไม่กี่แผ่นนะพี่
เดี๋ยวนี้มองชัดมาเยอะ
มันกระเทินแล้วกระเทินแล้ว
เออ
ครับ
เอาประคองให้
โอเคไปกัน
เอาย้อนกลับมาเด้อ
เออ
บุญบั้งไฟเดือนหก
มาทำไมรถนี่ มา
โอ้ยหายคน
ขวาขวาขึ้น
ขวาขึ้น
ขวาลงขวาลง
ขวาลง
ขวาลงนิดนึง โอเคสวย หินนะ
อยากกินมันแซง
สวย โดนนะ
เอาเลยเลยทำงานไม่ต้องซีเรียส
โอเค เดี๋ยวประมาณสาย
มาแล้วมาแล้ว
สี่แผ่นนะสิ
นะ ไปมั้งไม่ได้มา
ไม่เล็กตอบแบบนี้
วันนี้ไม่มีรถไอติมมาเนาะ
เออ
โน่นไงโรตี
โรตี
เอาเปล่า
ซื้อโรตีพอ
ไม่ดีกว่า
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
วันนั้นซื้อมา ซื้อมาเท่าไหร่ ใส่ไข่20ไม่ใช่ไข่10
อุ๊ย
พอกินคำเดียวหมดแล้ว คำใหญ่ป่ะไม่รู้
โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งแผ่น
ที่มองเจ้าเหยียบมันนี้ได้อยู่ป่ะ
เจ็ดได้ไหม บ่ได้ครับ
เศษมันวะ
เศษ
เศษไว้ข้างนอกเพราะมันกินในได้เรื่อยๆนะฮะ
โอเค งานยังคงเดินแบบต่อเนื่องใกล้แล้วใกล้แล้ว
เจ็ดเนาะเออ
อ้าวรถมาอีกแล้วหุ้ย
ใกล้ถึงฝั่งแล้ว
มาแล้วหุ้ย
นิดเดียวเหลืออีกนิดเดียวนะ
มาดูโกโกไลท์ตัดก่อนนะฮะทุกท่าน
ก็เดี๋ยวให้โกโกไล
ไม่ต้องดูช่องเรา
ตัด ไปก่อนเดี๋ยวผม ไปลงคลิปแป๊บนึงเนาะ
ครับผม
อัปเดตล่าสุดครับเลยครึ่งทางแล้วนะจุดนี้เนาะ
มันคือกระโดดใจพี่กันเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ฮะ
ไม่ต้อง
บ่เป็นหยังบะ
ตั้งไง
ไอหัวมันเริ่มหมดแล้วตอนแรกมันเข้าดีนะ
ใบมันไม่ตรง
มันไม่ต้อง
ทีหลังมันเริ่
สุดมัน
มกระโดดตึ๊ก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 
มันศูนย์ มันเอียงนิดนึง
อ๋อ
มันไม่มีแหวนมันอะ
มันบ่มีแหวน
ถึงว่ามันตึ๊ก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 
เสียมาน่ะปรับไหม
เหมือนไม่สู้อะนะ
นะมาปรับมาปรับให้
ถอดปลั๊กก่อน
แต่ว่าตัดวันนั้นนี่โอ้โหชวบชวบเลย อะไร
เออมาให้อาจารย์ตามก่อน
ต้องให้อาจารย์หน่อย
ขอทางกัน
ฮึบฮึบ
โอ้คลิปตรงนี้ก็ได้ดีกว่า
เออเออ
ไปเอาเครื่องตั้งชื่อมาตั้งตรงนี้เลย
เอาไอ้เค
โอ้โหตายแล้ว
ร้องทำไม
เราจะเอาคะแนน
ระดับอาจารย์แล้วยังจะให้ลูกน้องช่วยไม่ใช่อาจารย์แล้ว
แม่รักมาถึงนั่งบ้าน
จะให้เรียกลูกน้องหรือลูกพี่เลย
เป็นลูกน้องเถอะ
ลูกพี่ก็ต้องทำทุกอย่าง
อ้าวแล้วก็ไปแล้วทีนี้
ขอกินมันเซงกับพี่ไม่เล็ก
หัวมัน
อากาศติด เลย
บัวได้เพราะว่าเขาติดเปลี่ยนใบดิ
จะงัดออก เอาใช้มือหมุนบ่เป็นหยังหรอกวะ
ย้ายสำนักงานมาตรงนี้ดีกว่า
มันก็ได้อยู่
เดินไปเดินมาเริ่มเหนื่อยแล้ว
ตัวนี้เปลี่ยน ใบพัดอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราลองก่อนเหลือมัน
เดี๋ยวพี่เอกลองก่อนนะครับ
ดุยดุยดุย
ละลาย
ไปไปไปเลย เอาเกียงนู้นเลย
ฮะ
เอาเกียงมาดู
ได้ปะ
ได้
ได้ ขึ้นเลยนะ
แม่กลับมาพร้อมสิ่งนี้
นี้ต้องลาออก
จุดนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว
เลียเลีย
งานเดินแบบต่อเนื่อง
เลีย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  ไอ้เจ้า
เอาไอ้เลีย
กินเส้น โอเคเดี๋ยวเลียออกให้หัวมันขอบมัน
เอาให้เสร็จ
เอียง
เดี๋ยวรอตัวนี้มาก่อน
เลียเลียเลีย ลองเลย
เลียลายบ้าง
ไปนี่
ไปหนึ่งเหมือนเดิม
ไอ้นี่น้ำไอ้เก้าอันนี้ก็เลีย
โอ้ my god 77มาได้แล้วสิ
เดี๋ยวไปเลย ขยับระยะเข้ามาสักหน่อยพอดี ได้
ได้ครับ เรียนไม่ค่อยสวยเลย ได้ถึง ตอนนี้ก็เรียนเนาะ ทำไมเก้าอี้สไลด์ไป
บุญบั้งไฟเดือนแปด
กินข้าวซัก ยับอีวะ ได้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงใส่หัวน็อตก่อน
บุญบั้งไฟเดือนเก้า
กินข้าวหลาม
สรุปเดือนไหน
ไม่รู้มั่วหมดแล้ว
มีทุกเดือนเนาะ
ใช่ วินาทีสำคัญ ของพี่เอก8 นาทีครึ่ง
เนาะตอนนี้แหละ